Microsoft ปฏิเสธข้อกล่าวหา แอบแคปหน้าจอเกม เพื่อฝึก AI Microsoft ชี้แจงไม่ได้แอบเก็บภาพหน้าจอเกมไปฝึก AI หลังจากที่ Microsoft https://nobustech.com/web/topics/Microsoft เปิดตัว Gaming Copilot https://nobustech.com/web/topics/copilot ฟีเจอร์ AI ผู้ช่วยใหม่ใน Game Bar สำหรับ Windows 11 ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นสามารถถามข้อมูลหรือขอคำแนะนำระหว่างเล่นเกมได้แบบเรียลไทม์ก็มีผู้ใช้บางส่วนออกมาแสดงความกังวลว่าซอฟต์แวร์นี้อาจแอบถ่ายภาพหน้าจอเกม ส่งกลับไปยัง Microsoft เพื่อใช้ฝึก AI โดยไม่ได้รับอนุญาต เรื่องนี้เริ่มต้นจากโพสต์บนฟอรัม ResetEra ที่ผู้ใช้รายหนึ่ง ตรวจพบผ่านการวิเคราะห์ทราฟิกเครือข่ายว่า Gaming Copilot ส่งภาพหน้าจอของเกมไปยังเซิร์ฟเวอร์ของ Microsoft โดยที่ตัวเลือก อนุญาตให้ใช้ข้อมูลเพื่อฝึกโมเดล AI https://nobustech.com/web/topics/ai ในเมนู Privacy Settings ถูกเปิดอยู่โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งทำให้ผู้ใช้หลายคนไม่พอใจ และตั้งคำถามถึงความโปร่งใสของฟีเจอร์นี้ คำชี้แจงจาก Microsoft ทาง Microsoft ได้ออกแถลงการชี้แจงต่อประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่า เมื่อผู้ใช้เปิดใช้งาน Gaming Copilot ภายใน Game Bar ระบบอาจถ่ายภาพหน้าจอของเกม ในขณะนั้น เพื่อช่วยให้ Copilot เข้าใจสถานการณ์ในเกมได้ดีขึ้น และตอบกลับผู้เล่นได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้น ภาพเหล่านี้จะไม่ถูกนำไปใช้ในการฝึก AI โมเดลใด ๆ ทั้งสิ้น บริษัทเสริมว่า Gaming Copilot เป็นฟีเจอร์ทางเลือก Optional ที่เข้าถึงภาพเกมได้เฉพาะเมื่อผู้ใช้เปิดใช้งานเท่านั้น และจะไม่ทำงานเบื้องหลังเมื่อไม่ได้ใช้งานจริง นอกจากนี้ Microsoft ยังชี้แจงเพิ่มเติมว่า Copilot อาจใช้เฉพาะข้อความหรือเสียงพูด ในการสนทนาเพื่อช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของระบบ AI แต่ต้องเปิดใช้งานด้วยตนเองผ่านเมนู Settings Game Bar Privacy Settings ฟีเจอร์ฝึก AI ถูกปิดไว้เป็นค่าเริ่มต้น จากการตรวจสอบโดยสำนักข่าว Neowin พบว่า Gaming Copilot บนเครื่องทดสอบหลายเครื่องมีค่าเริ่มต้น ปิดสำหรับการอนุญาตให้ใช้ข้อมูลฝึกโมเดล AI ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้จะต้องเข้าไปเปิดด้วยตนเองเท่านั้น อย่างไรก็ตาม Microsoft ก็ยอมรับว่า Gaming Copilot จะยังคงถ่ายภาพหน้าจอระหว่างใช้งานอยู่เพื่อช่วยให้ระบบเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมแบบเรียลไทม์แต่จะไม่เก็บข้อมูลเหล่านี้ในฐานข้อมูลของบริษัท ผู้ใช้ยังคงกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว แม้ Microsoft จะออกมาชี้แจงอย่างชัดเจน แต่กระแสความไม่พอใจในหมู่ผู้เล่นยังคงมีอยู่หลายคนแสดงความเห็นว่ารู้สึกไม่สบายใจ ที่ต้องเปิดฟีเจอร์ AI ที่เข้าถึงภาพเกมของตนขณะเดียวกัน ก็มีผู้ใช้บางส่วนต้องการลบ Gaming Copilot ออกจากเครื่องโดยสิ้นเชิง แต่ปัญหาคือฟีเจอร์นี้ฝังอยู่ใน Game Bar ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของระบบ Windows หากลบออกไปทั้งหมดฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่น การอัดวิดีโอเกม การสตรีม หรือการควบคุมเสียงระหว่างเล่นเกม ก็จะไม่สามารถใช้งานได้เช่นกัน สรุป โดยสรุป Microsoft ยืนยันว่า Gaming Copilot ไม่ได้ใช้ภาพหน้าจอเกมของผู้เล่นเพื่อฝึก AI แต่อาศัยภาพเหล่านั้น เพื่อเข้าใจบริบทของเกมในช่วงเวลานั้นเท่านั้น ผู้ใช้สามารถเลือกเปิดหรือปิดการอนุญาตให้เก็บข้อมูลได้เองจากการตั้งค่าและฟีเจอร์ฝึก AI จะถูกปิดไว้เป็นค่าเริ่มต้น อย่างไรก็ตามกระแสความกังวลเรื่อง ความเป็นส่วนตัวในยุค AI ยังคงเป็นประเด็นใหญ่ในหมู่เกมเมอร์ทั่วโลก และน่าจะยังคงถูกพูดถึงไปอีกสักพักใหญ่ โดยเฉพาะเมื่อ Microsoft เดินหน้าผลักดัน AI ให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบ Windows อย่างต่อเนื่อง ที่มา NeoWin https://www.neowin.net/news/microsoft-denies-accusations-of-screenshotting-your-gameplay-to-train-gaming-copilot/